สวัสดีด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ Minecraft Pocket Edition วันนี้เราก็จะมาเล่น Surprise Mode กับผมเซสึคงอีกแล้ว อีกสัก part ละกันเนาะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ The Survivor Game กับ แขกรับเชิญคนหนึ่ง เขาชื่อมิก คุณมิก คุณมิก ไม่ใช่คุณมิก อ่า คุณมิก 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 คุณมิกเราก็ตามเข้าไปแล้วก็จะเริ่มกด skin ต่อไปละ โอเค อืม โอ้ ชอบชอบชอบ ใจ อืม คุณมิกนี่มันอาจจะเป็น เป็นพี่ผมหรือเป็นน้องผมวะ น่าจะพี่นะ น่าจะพี่ อ่า กำลังมาติดสี อืม อ๋อ เดี๋ยวปรับสว่าง โอ้โห สว่างไม่ได้ปรับเลย โอเค ก็จะเริ่มเล่น เย่เย่ เอ เข้ากล้อง เข้ากล้อง โอเค เข้ากล้อง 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 ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ เออ อืม เข้ากล้อง เข้ากล้อง โอเค ดูท่าทางท่าจะเซ็กซี่มากมองมือสั่นได้อ่ะเข้ากล้อง อืม ครับครับ ครับ ก็ผมบอกให้คุยผ่านไมค์คุยผ่านไลน์คุณก็ไม่คุยนะครับ คือเฟซก็ไม่มี ล้อเล่นอย่างเดียว ล้อเล่นอย่างเดียว ไปตีกันคนดูใช่ไหม ถึงเซิร์ฟแม่งไม่มีไทยเลยมีสองเราสองคน คุณมิก คุณมิก ไม่มี skin ที่ดีกว่านี้แล้วเหรอครับ ผมยังหล่อกว่า เฮ้ย เตรียมตัว เตรียมตัว อย่ามัวแต่โดดเล่นไง วันไปเลย โอ้แม่งโคตรเร็วว่ะ แฮก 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 ไอ้ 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 ไอ้นี่มันโกงนี่ มันแฮกเกมอ่ะ โอ้ย แม่งมันเร็ว เร็วกันจริงๆ โอ้ยอย่าจุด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  ใครเร็วกว่ากัน นี่ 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 ฉันเร็วกว่านะเว้ย พวกแกมันกระจอก พวกแกมันกระจอก อาวุธกูไม่มีเลย สติ๊กสักแท่งหนึ่งก็ได้ อย่างน้อยก็มีกล่องโต๊ะคราฟอยู่ที่นี่แล้วกันนะ แล้วคุณมิกไปไหนแล้วล่ะ คุณมิก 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 คุณมิกตายแล้วล่ะ ตายหาแล้วล่ะ หรือเขาบูกันอยู่ เฮ้ยมันตีกันแล้วมันตีกันแล้วมันตีกันแล้วมันตีไปนี่ อย่าไปครับอย่าไป เอาของดิ้งสัตว์ ขอบคุณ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 ที่ให้ดาบทองให้ดาบเพชรให้ดาบอะไร ตอนนี้เราหนีก่อนตอนนี้เราหนีก่อนอย่าไปวู ทำไมเขาบอกไม่ฟังเลยอ่ะ ฟังผมหน่อยเถอะ ไปไปไปตามผมมาตามผมมา ก็บอกว่าคุยผ่านไหม จะได้คุยกันรู้เรื่อง เที่ยวพิมพ์กันอย่างเงี้ยมันไม่รู้เรื่อง <laughs> ตามมาครับ ตามมาสิ ตามมา เร็วๆ ตามมา อ๋อ อ๋อน้ำมันก็แพง ว่าทุกทีที่ผมเล่นผมมักจะไปแอบอยู่ แถวไหนวะแถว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  เดี๋ยวแถวแถวแถวอ๋อนี่นี่นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่อ๋อ นี่ นี่มันเป็นที่ซุ่มของ ประจำที่เคยเล่น ใครขึ้นมานี่เป็นอันตายหมดนะครับผมนี่แหละตายเขาหรอกไม่มีคนตามมามีคนตามมา ไม่มีคนตามมา เฮ้ยมีคนตามมามันมันโปมันโปไอ้เหี้ยนี่มันโป เฮ้ยมันโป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 เออ ตายครับ ผมนี่ตายเลยครับ รอคุณมิกครับ <laughs> รอครับ ตาย <laughs> ไปบอกในไลน์เอาตาย โอเคบอกแล้ว รอคุณมิกเกิดก็แค่นี้แหละ มันโปร ผมก็ว่างั้นแหละ ผมก็ว่างั้นนะมันโปรมันมันมันโปรเออ คุย โทรคุยดีกว่าไหม โทร โทรหากันดีกว่าไหม ดีกว่าไหมดีกว่าจะมาพิมพ์พิมพ์พิมพ์แถวนี้ โทรหากันดีกว่าไหมโอ้ ไม่ใช่เหมือนกัน โทรหากันดีกว่าไหมครับ เล่นอย่างนี้ผมไม่รู้เรื่อง โทรกันเลยไม่อะ ก็แล้วแต่หาเจอแล้วแต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันอะไรอ้าว อ้าว รองรอง ไป ไปอีก สัก ตาโอเคกวนเข้าไปอีกสักตาหนึ่งก็แล้วกัน ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันหลอกกูมึงต้องตาย โอเคอันหนึ่งนะตามมายังวะ ไปแล้วมั้งโอเคไปแล้วก็ไปตาม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เค้กไอ้หัวเค้ก ไอ้หัวเค้ก ไอ้ไอ้นี่มันหล่อมันต้องตาย มันหล่อกว่ากูได้ไง skin กูแต่งเองนะเว้ยของมึงมันโดดเอาขี้โกง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกวนประสาทเขาก่อน เอ่อไอหัวเค้ก ไอ หัว ไอหัวเค้ก ไอหัวเค้กสองตัวโอ้สองคน <laughs> อุ้ยไปว่าเขาไปว่าเขาตัวได้ยังไงล่ะโอ้ยกองอือหือ โอ้โหโคตรที่เหลือที่มีเธออยู่นี่ใช่ไหมที่นี้ใช่ไหมกล่อง คือ อย่ามองมานะอย่ามองมา เออโดดโดดอยู่แถวนั้นแหละ อย่ามองมานะเว้ย กูเล็งกล่องนี้อยู่ กูเล็งกล่องนี้อยู่ ลองเข้าเซิร์ฟไทยยังครับ ลองเข้าเซิร์ฟไทยยัง ครับ อ๋อกล่องนี้ต้องเป็นของกูอะไรจริง คุณพูดกับใครครับ คุณ น้ำแข็งคุณสโนว์ เราจะชนะไปกัน โอเค โอเค วิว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  แต่ว่ากล่องนี้ไปแล้ว กำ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  เก็บดี มีใช่ไหม ที่มาไปสังเกตเรา ทิ้งประเดือนไปวันนั้น เฮ้ยเฮ้ยกูไม่มีของเลยเอาของมาขอหน่อย ของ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 เอาของมาขอหน่อย มือตื้อๆเลยมืออืมของ อ๋อ เอา เอา เอ้ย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 อย่าค้างอย่าค้าง โอเคของแถวนี้ มันทำไมเปิดกล่องไม่ได้โอเค ไปไปกันไปกันไปกัน ไปกันไปกัน ไปกัน โอเค โอ้ยแหลกสุดครับ เราจะขึ้นไปณที่นู้นดีกว่า น่าจะ อู้มีเครื่องบินให้เล่นด้วยคุยไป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 เห็นอะไรน่าสนใจเราต้องไป ปีน <laughs> เกิดเป็นลิงเป็นข้างเราต้องปีน ไม่ใช่ละเราเป็นคน จุบ ผมคือซูเปอร์ฮีโร่ อืม เราคือซูเปอร์ฮีโร่ โอ้ เด้อเด้อเด้อเราไปกันเลย อ๋อรู้สึกว่าจะเคยมานะที่นี้เดี๋ยวไปซุ่มตีกันซุ่ม ไปซุ่มตีไปซุ่ม โอเคไปเลยพี่มิกคุณมิกคุณมิกน้องมิกพี่มิกเออเรียกอะไรก็เรียก มันติดอะไรวะ เอาเจ็บ เกือบตายหาแล้วไงล่ะ เกือบตายหาแล้วไหมล่ะ จุ๊บไป เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเราจะเจอกันข้างบนนั้นจุ๊บเอาตกอีกแล้ว จะไม่มีอะไรที่ทำให้ดีกว่านี้แล้วเหรอจุ๊บโอ้ย เราตกลงมาเรื่อยๆโอ้โหโอ้โห แหลกครับอย่ามองครับ อย่ามองครับผมขายหน้า ขายหน้าแล้วไม่มีใครเอาตกลงมาตามเพื่อโอ้ยเหี้ยนี่กูตีกับมึงนี่ เฮ้ยตกด้วยกันเนาะ วิ่ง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  วิ่งวิ่งตายตายแล้วตายแล้วเก็บเก็บ เก็บของเก็บโดโดโดโอ้โหเอาไปหมดเลย โดเอาโดเอามา ไม่ให้แต่ไก่กูฆ่านะเว้ยเอามา เออเออเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลย ออกมากูโดมั่งเออเอาให้กูไปหมดอีกแล้วเฮ้ยตาย ตายห่า ตายห่าเลย ตายห่าอิสนิน ตายห่าอิสนิน ทีวีนีออนถ่ายตายห่า ไปไหนล่ะ ฮะเดี๋ยว เข้ามาเลย ผมก็รอตั้งนานแล้วทำไมคุณไม่มา โอ้ no ไปไหนเนี่ย โอ้ no เนี่ยไปไหน เดี๋ยวจะพี่ก็เจอ เอาไม่มี เราจะโนมาจากไหน อ๋อโนเราตาย ผมขอตัวก่อนนะ ไม่ใช่ตัวผมละกัน แฟนโมโหละเออ แสดงว่าเขาเป็นพี่กัน เออไอไอหัวเค้ก ไอหัวเค้กนี่ว่า งั้นผมก็เล่นเซิร์ฟอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย เจอ อะไรเนี่ย โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ ตัวอะไร โอ้ ขอบคุณที่มาเล่นเซิร์ฟกับผมนะครับ พรุ่งนี้ ไปเลยนะครับ ไปไปหาเมียเอ้ยไปหาแฟน จบแค่นี้ก็พอแล้ว อุ้ยนี่โชว์ซิกแพค มันต้องของแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็น ลาก่อนนะ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ถึงมันจะจะมันจะไม่สนุกเท่าไหร่ออกไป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  ต้องจบแบบสวยๆเท่ๆ โอ้โห นี่ต้องจบแบบนี้ ลาก่อนนะครับ บาย